วันนี้นะคะเรามาช้อปปิ้งกันอีกแล้ว วันนี้ไม่มีจำกัดงบนะคะ เพราะว่าจำกัดไปแล้วไม่มีประโยชน์เหมือนรอบที่แล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ได้มาแล้วนะคะทุกคน2ตัว กับร้านข้างหน้า คิดว่าถ่ายไว้แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไว้ ที่นี่ก็คือมีให้เลือกเยอะมากเลยทุกคน ดูดิ อันนี้ของฟิลล่า ที่อยู่ข้างนอกนะคะ ด้วย Converse นะคะทุกคน นี่ Converse แบบ ดูดิทุกคนมันคือโกดัง นี่นะคะที่เราโดนไป แล้วดูถุงนี่ <laughs> อ้วนมาก น้องสู้ชีวิตมาก ต่อจ้า มาจากไหน มันถือว่าตัวหนึ่ง <laughs> มันติดมือมาครับแม่ ไปแล้ว เดินดุ่มๆไปแล้ว ต่อกันที่ทอมมี่นะจ๊ะทุกคน เราเอาของไปเก็บที่รถกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มือไม่ว่างแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เย่ กินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน แล้วเตรียมกลับบ้านกัน พอแล้ววันนี้ จุใจ
กินข้าวเสร็จแล้วไปต่ออีกสองอีกร้าน
เอาเหรอ โอเค จำนั้นค่ะทุกคน ร้านสุดท้ายที่พลอยพูดถึงนะคะ ก็คือร้านไนกี้นั่นเอง น้อง มาซื้ออะไร
รองเท้าแตะ
รองเท้า โอเคค่ะ ไปดูข้างในกัน โชว์หน่อยได้อะไรมา โอ้โหย โอ้โหย และนี่ก็คือของของเรานะคะทุกคน ได้ไหมเนี่ย โอเค เพื่ออะไรอ่ะ ยืนทำไมในบ้านอ่ะ เราใส่ของใหม่
เดินแล้ว
เอ้ยจะไปดูหมาแค่นี้ แฟชั่น
อืม
เข้าเมืองมาดูม้าแข่ง เอ้ย ไม่ใช่ม้า หมาแข่งกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปจ่ายตังกันก่อนนะคะทุกคน ทางเข้าอยู่นี่ ตรงสแตนใดๆ โอ้โห ตื่นเต้นอะชอบอะชอบดูอะไรพวกเนี้ย มันกำลังแข่งแล้วทุกคน เรายังกินข้าวไม่เสร็จเลย เชียร์เบอร์อะไรไป
บอก
เบอร์6พี่ไมค์เชียร์เบอร์ <laughs> เชียร์เบอร์2แล้วค่ะเบอร์5ไม่มี ตอนแรกจะเชียร์เบอร์5ต้องไม่มีเบอร์5ตอนนั้น ดูดิน้องพร้อมแล้ว น้องพร้อมวิ่งแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยออกไปดู คิดว่าน้องต้องชนะแหละ ทั้งเบอร์2และเบอร์6แพ้เรียบร้อยจ้ะเร็วมาก <laughs> เดี๋ยวเรารออีก20 นาทีนะคะนี้ก็คือภาพแบบ รีรันเมื่อกี้ ที่ออกมาดูไม่ทัน แข่ง3 นาทีรอ20 นาทีมีอยู่จริง <laughs> เอ้ยไม่ใช่3 นาทีนะ3 วินาที จับไป1ออนทีวี <laughs> ชื่อไหนเท่บ้าง ชื่อไหนเท่ต่อไปเราจะเอาแล้วทุกคน เอาเบอร์1แล้วกัน คือไปจ่ายเงินมาเรียบร้อยนะคะทุกคนหมายเลือกเบอร์1ไปมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> คิดว่าน่าจะได้แหละน้องต้องเก่งน้องต้องสู้ โฟกัสเลือกเบอร์7นะคะ น้องมาแล้ว นี่น้องเบอร์1อุ้ยทำไมหน้าน้องแบบดูเหนื่อยขนาดนั้นนะ แล้วก็น้องเบอร์7ของโฟกัส น้องมาแล้วทุกคน อุ้ยทำไมตัวนู้นวิ่งเร็วจัง ของเองเหรอ เบอร์7ทำไมมันดูแข็งแรงสุดมันอยู่ตรงนั้นนะ มาแล้ว หนู อยู่ไหน ขอร้องอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยมันเร็วมาก โอ้ <laughs> Oh my god กันอีกครั้งนะคะ ไอเบอร์7นี่มันเปรี้ยวมากเลยนะจริงๆนะมันพุ่งไปถึงที่2ได้อะ โอ้โห แต่เบอร์4แข็งแรงมาก ดูดิมันแข่งกันอยู่2ตัวทุกคน ย้ายมาใกล้กว่าเดิมนะคะทุกคนตอนนี้คือเราจะดูแบบตรงนี้เลยแบบตรงนี้ให้เห็นน้องหมาของเราเราเลือกแบบเอาใกล้ เอาเพื่อความสะใจ แววแล้วนะคะทุกคน เบอร์4มันคึกมากเลย ไม่รู้จะเอาไงดีแต่ว่าเราเลือกไปแล้วเรามั่นใจในน้องเบอร์3ของเราชื่อน้องแบบเท่ ยังไม่เห็นมันเลยว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยว เราใกล้ๆเดี๋ยวมาดูกัน หนาวอ่ะ เราแพ้อีกแล้วนะการมอบสายสะพายให้น้องหมาต่างๆใดๆนะคะทุกคนน้องแบบเร็วมากอะ ได้สายสะพายไปเลยมารอข้างในนะคะทุกคนเพราะว่าข้างนอกหนาวมาก หนาวไม่ไหว แล้วทุกคนครั้งแรก <laughs> เลือกเลขที่คิดว่าจะไม่เลือกสักหน่อย แล้วก็ชนะเลยนะคะครั้งแรกของเราเย้ นี่เชียร์เบอร์6พร้อมกันทั้งคู่นะคะครั้งแรกที่เชียร์เหมือนกัน คิดว่าจะชนะแหละ ไม่รู้อะรอบสุดท้ายแล้ว สู้นะไอ้หนุ่มเบอร์6อยู่ไหนเนี่ย อันนี้เบอร์4 เอาไว้ทำเหมือนกัน มาเล่ามาเล่า แอเรียบร้อย เบอร์หนึ่งมันหนึ่งจริงๆ แต่ตอนเรียกเบอร์หนึ่งไม่เคยถูกเลยนะ อ๋อ โอเคค่ะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปดูอะไรกันต่อก็ รอดูได้เลย คิดว่าน่าจะได้ไปดูอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ไม่เคยดูวันนี้ สนุกมาก เป็นประสบการณ์ที่ดี
ใช่แม้จะไม่ <laughs> ถูกก็ตาม
ไม่ <laughs> ไม่ถูกไปหนึ่งรอบนะคะ แต่โฟกัสไม่มีดวงเรื่องนี้เลยจริง ๆ โอเค ยังไงก็บ๊ายบาย